นี่ครับ ระหว่าง รอลูกที่สองลงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกับลูกที่สามลูกที่สี่นะครับผม
ไป
มา
อืม ตามฝั่งเลย
อ่าเข้าฝั่งกันไปเลยน้ำตื้นนะครับตรงนี้
เดี๋ยวสองวันเขาจะมาดูใหม่
เดี๋ยวสองวันค่อยมาแล้ว เลย ดึงไปได้ โอเค พ่อแล้วหางมันจะโดนตุ้มป่ะ มันได้ยกนะ
เดี๋ยวยังวิทย์เปลี่ยนน้ำเลย
นี่ครับ เอาเดี๋ยวหยิบกระบวยหน่อยกระบวยพ่อไว้ในนั่นน่ะ ครับ ลูกที่สามนะครับ
สอง
สองลูกครับ ลูกมา
นะให้ไปแล้วนะ
ฮะ เออ อยู่ตรงนี้ไงอีกลูกอ่ะ นี่ครับลูกที่สามนะครับ
เหนื่อย
ไม่
จะหมด
ไม่ค่อยเยอะ นะครับ
ลงมายืนถ่ายล่างก็ได้จ้ะ
อืม
ยืนถ่ายล่างเลย
เดี๋ยวสวิตช์น้ำเอาส่ง
ไม่ต้องต้องวิทย์ดิ
ไปหยิบกระบวยให้หน่อย ไม่เป็นไร ได้มันเห็นมันอยู่แล้ว นี่นะครับ ลูกที่สาม ต้องทำการถอดหลักก่อนนะครับผม ลูกที่สาม บอกว่าไม่ค่อย ติดเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้แต่ไม่ค่อยหนา
นี้มันยังมีตัวอยู่ก็ลงไปงี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวพอบางตัวก็จะย้ายทีเดียวเลย
พ่อต้องย้ายออกไปหน่อยป่ะมันมัน
ไม่โน่นต้องย้ายขึ้นไปนู่น
เพราะว่ามัน
เลยรถกระบองเบ็ดไปน่ะ
น้ำมันลงแล้วไง
จะย้ายเลยไปนู่น
ลูกที่สามนะครับต้องทำการ ปลดล็อกก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวอย่างนี้ยายน้อยชอบเลย <laughs> ยายน้อยชอบตัวอย่างนี้ อืมเอาละครับลูกที่สามนะครับ ของวันนี้ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยหนูว่าก็โอเคพ่อเทอย่างนี้ไปก่อน เทมาอย่างนี้ก่อนโอ้โหเยอะอยู่ โอ้โห เนี่ยนะน้อย <laughs> พ่อเอากระป๋องมาเร็ว ไม่น้อยแล้วอย่างเงี้ย โอ้โหนี่นะครับ ลูกที่สามยิงเต็มคาราเบลครับอีก พ่อเอาน้ำมาให้หนูก่อน หรือพ่อใส่อาหารเลย ใส่อาหารแล้วก็โยนมา พอดีเนี่ย น้ำหล่อไปก่อน เยอะๆได้วิธีเดียว โอ้โห ไม่รู้จะมีคำบรรยายยังไงเนาะ สามลูกเท่านั้น ตอนนี้ก็เต็มลำเรือแล้ว ทำการลงต่อเหมือนเดิมนะครับ เพียนทองนะครับชัดเจนสวย ครับ ใส่อาหารต่อกันไปเลย ก็ถือว่าติดดีอยู่นะครับ ทำการถ่ายน้ำแป๊บนึงนะครับเพราะว่าปลาเยอะ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้น้อง พ่อก็ทำการลงลูกที่สี่ไป เป็นลูกที่สามไป อืมเยอะ เต็มคาราเบลเลยวันนี้ สามต้มนะครับดูได้ ตัวสวยนะเนี่ยตรงเนี้ย ตัวเบลอเลย ฝ่ามือทั้งนั้นแหละ อือหือเต็มคาราเบลครับ ลูกที่สามเองเต็มลำเรือเลย เห็นไหมครับ ไป ลูกที่สามเสร็จแล้วนะครับเข้าลูกที่สี่กันต่อเลย สำหรับวันนี้
ต้องทางไปจับ
อ่ะ
จับจับต่อ
ก็ดันไปอ่ะดันไปดันไปอีก จะจับต่อ
เออจับไป สุดท้ายสุดท้าย ตาย
ฮะ
ตาย
เยอะไหมตายไง
มีตาย
อ๋อมันก็ ลูกที่สี่นะครับ กำลังปลดล็อกครับ
ไปกลาง ตรงนี้น้ำตื้นนะ ตรงนี้ได้
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนที่หน่อยน้ำมันลงแล้ว ปลาขึ้น
แก้แก้ตรงนี้แก้ แก้ตรงนี้
เออ
แก้ตรงนี้ เออแก้ออกที่นี่ โอ้ทำไมมันเยอะวะ
หืม
เยอะ
เยอะไง แป๊บนึงแป๊บนึงพ่อ เชือกเชือกก่อน
ก็เอานั่นวางมันไปวางนี่ เออ
เอา
ไม่อยากให้เขาไม่เห็น
ไป ยาว โอ้โห เยอะครับเยอะ เต็มหลังเลย โอ้โหเนี่ย สี่ลูก เต็มลำเรือกันเลย
อืมใช่
เราจะกลับมาได้ไหม <laughs> เต็มลำเรือเลยครับ เอ้ยยังเลย ยังยัง โอ้โห ดูดิ เยอะมาก สี่ลูก ตัวมันใหญ่ด้วยเนาะวันเนี้ย
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
มันเดี๋ยวมันเข้าไป
เราจะไปต่อกันลูกที่ห้าครับ
นี่นี่นี่ปักก่อนปักก่อน
อ๋อเปลี่ยนที่ปักลูกที่สี่ก่อนนะครับ
ปักนี่
อะไรอะ โอ้โหเยอะครับ ผมจะให้ดูนะครับท่านผู้ชม สี่ลูกเต็มลำเรือแป๊ด เราก็ทำการลงใหม่ลูกที่สี่นะครับ
ลงกลางกลางเลยเมื่อกี้นะ นี่ลงมา
นี่ลูกที่สี่นะครับที่ขึ้นเอาขึ้นมาย้ายนะครับ
ปักหลักนิดหน่อย ได้ก็ยังไม่รู้เลย
ต้องลองเอาหลักทิ่มดูด้วยนะครับบางทีดินแข็งก็ลงไม่ได้นะครับ แข็งไหม ฮะ เออได้ โอเค เต็มคาราเบลเลยครับทุกช่องเลย สี่ลูกนะครับต้มสี่ลูกวันนี้เหลืออีกสองลูกนะครับยังไม่ได้กู้ มาเลี้ยงเลี้ยงปลาในเรือกันเลยครับผม โอเค โอเค
อ่ะใช่
น้ำจะน้อยป่ะตรงนั้นอะ มือไม่น้อย ดำมาตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ยังมีที่พื้นที่อยู่เยอะ อ่ะเหลืออีกสองลูกใช่ไหมที่ไม่ได้กู้อ่ะ
อะไร
ยังไม่ได้กู้อ่ะ
เหลือลูกเดียว
อ่ะงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ